สวัสดีครับทุกท่านครับที่ชมอยู่ในงมงายสไตล์หมอบีนะครับวันนี้ ผมออฟนะฮะพี่บีแล้วก็ทีมนาถา SOS Volunteer Thailand นะครับเรามากันที่วัดในพื้นที่สมุทรปราการแล้วครับเพราะว่ามีผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดนะครับแล้ววันนี้ ด้วยดำริของหลวงพ่ออลงกตแล้วครับอยากให้พวกเรานะครับเป็นตัวแทนในการช่วยเหลือผู้เสียชีวิตที่ลำบากจากโควิด วันนี้มีหนึ่งร่างด้วยกันนะครับพี่บีพี่วิสวัสดีครับ มีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะครับเขาเสียชีวิตจากโควิดแล้วก็ไม่มีญาติ ทางพี่ที่อยู่ที่สมุทรปราการแห่งนี้ได้ประสานพวกเรามาอย่างว่าอยากจะให้หลวงพ่อเนี่ย ช่วยเหลือดูแลเมตตาทำศพให้พี่บีเนี่ยมาช่วย
ครับ
ส่งหน่อยได้ไหม
ครับ
วันนี้พวกเราก็เลยรับปากนะครับว่าจะมาเพราะเพิ่งโทรมา เมื่อก่อนเที่ยงนี่เองที่หลวงพ่ออยู่ที่เปาโลนะครับพี่บี
ครับแล้วก็เลยรีบมาเลย
รีบมาเลยทันทีในช่วงบ่ายวันนี้เดี๋ยวตามกันเพราะว่าเราจะได้มาส่งผู้เสียชีวิตถึงสองร่างด้วยกันร่างหนึ่งก็คือมีญาติอีกร่างหนึ่งไม่มีญาติเราจะมาช่วยกันในรอบนี้นะครับซึ่งกระบวนการเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนตั้งแต่ที่รับศพมาละ รับมาจากที่โรงพยาบาลแล้วนะครับแล้วก็มีการดูแลพี่ๆนะก็แต่งตัวพิชิตอย่างดีนะครับในการขนย้ายลำเลียงขึ้นมา แล้วก็จะเข้ามาที่เตาเผาซึ่งมีสองช่องด้วยกันวันนี้ก็เลยมาเผาพร้อมกันในรอบบ่ายนะครับพี่บีครับ
โอเค
โอเค
อ่ะเรา
เดี๋ยวเรา
เริ่มเลย
เริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
โอเค
ได้ครับพี่เดี๋ยวเชิญ
ฝั่งละสาม
ได้ครับฝั่งละสามนะครับ โอเค
มาฝั่งนี้คนนึงครับ
เดี๋ยว โอเคครับผมเดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางแล้วกันนะพี่
โอเค
อันนี้คือเป็นร่างของพี่ผู้ชายที่ เอ่อไม่ได้มีญาติ ช่วยเมตตาหลวงพ่ออลงกตท่านก็เลย ให้พวกเรามาช่วยนะครับ โอเค ได้เลยครับ
โอเค เราจะให้ค้ำอย่างนี้ก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเราให้พักไว้ก่อนเนาะสองสองร่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่บีได้ส่งในช่วงท้ายทีก่อนที่จะปิดเตานะฮะเนาะอีกร่างหนึ่งขึ้นก่อนแม่พี่เนาะ
อ่าโอเค
มาด้วยกันไป โอเค นี่กระบวนการในการขนเนี่ยเราก็จะมีการฉีดพ่น ยาฆ่าเชื้ออย่างเรียบร้อยแล้วนะครับการซีลของร่างผู้เสียชีวิตเราก็ดูแลอย่างดี หลายชั้นเลยฮะเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนั้นนะ
อ่าโอเค
โอเคครับพี่ไปครับ ไป
ดันไปเลยนะครับ
นะครับ
น้ำยาพ่น
กระบวนการยังไงต่อครับพี่ตอนนี้ที่เราดูแลแต่ละร่างแล้วมาถึงที่เมรุแล้วเรายังไงต่อบ้างฮะ
ก็เอาน้ำยามาพ่นนะฮะ
พ่นฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเป็นกระบวนการ น้ำยามาพ่นฆ่าเชื้อ ด้านซ้ายนี่คือ
เจ้าหน้าที่จัดการ
ได้ครับได้ครับ มีพี่สับปะเหร่อด้วยนะครับที่มาคอยดูแลให้ ร่างนี้คือร่างที่เมตตาหลวงพ่ออลงกตครับพี่บี
โอเค
ได้มาช่วยเมตตา ในการจัดการให้ทุกอย่างครับนี่ที่วันครับ
พี่แป๊บนึงนะ
นี่ก็หอบมานิดนึงฮะเพราะว่ามันชุด การทำอะไรเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ร้อน
ทำงานได้ความร้อนจริงๆมันอบมากครับพี่บีครับ
โอเค ครับก็เดี๋ยวหลวงพ่อสั่งว่าเราต้องมีการสวดแล้วก็มีการส่ง
ครับผม
ให้เขาไปสู่สุคติสักนิดหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ ทางบ้านพร้อมกันด้วยกัน
ครับ
สวดสั้นๆแล้วกันเนาะ
ได้ ครับ
เราก็ร่วมมาแผ่เมตตา
อ่าฮะ
ให้ทุกดวงชีวิตที่เสียชีวิตจากโควิด รวมถึงพี่ๆทั้งสองท่านด้วย นะครับเดี๋ยวพี่บีจะช่วย โอเค
อิติปิโสภควาอังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรโสสัมมาสารถิสัทธาเทวสัมมาพุทโธภวติ วะหะโตภวตาธัมโมสันติปิโกกาลิโกเอปัสสิโกโอมาทะยิโกปัจจตังเวทโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสะภะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วัยวันคืนพัดผ่าน เวลาล่วงไป ภัยธรรมชาติ วันคืนผ่านไป โอกาสในการทำประโยชน์หดหายหายลง ทุกคนไม่สามารถล่วงพ้น ความตายได้ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งผู้มั่งมีทั้งยากจน ทั้งบัณฑิตทั้งคนพาล ทั้งที่ผ่านพ้นความพลัดพรากยาก ทั้งที่ยังอยู่ทั้งความเศร้าโศกทั้งคนที่จากไป หากแม้ตัวเอง ยังไม่พ้นความเศร้าโศกจากมัจจุราช ที่ยังเฝ้ารออยู่ทุกวี่ทุกวัน มองไปทรัพย์สมบัติเอาไปไม่ได้ จึงให้นำคุณงามความดีอริยสัจ นำไปถวาย กุศลและอกุศล นำพาไปตามภพภูมิ ตามที่ ทำของแต่ละบุคคลแต่ละท่าน สัพเพสัตตา เวราอัพยาปัชฌาอนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงมีสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยทุกคนมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สวาหะโสสวาหะโสสวาหะโสสวาหะ สวาหะสวาหะ เดี๋ยว
เรียบร้อยนะครับพี่บี
ใช่ครับเดี๋ยวให้พี่พี่เขามาปิดเลย
ได้ครับผมหรือว่าเราจะปิดเองเลยก็ได้นะพี่บี ปิดต่อเลยเนาะ โอเค
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับวันนี้ก็ ภารกิจของเราครับพี่บีในการช่วยเหลือผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด
ครับ
ก็เริ่มต้นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ
ครับ
ซึ่งมีทั้งที่เราทำ อยู่เบื้องหลังด้วยหลายๆโครงการนะครับพี่บีส่งต่อด้วยวันนี้อยากให้พี่บีพูดถึงหน่อยครับเรามาร่วมกันส่งวิญญาณ
อือฮึ
สู่สุคติครับพี่บี
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างเรื่องของภารกิจในวันนี้ครับ
ก็จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะมีญาติไม่มีญาติอะไรก็ตามเนาะหลักหลักคือถ้าเกิดว่า เอ่อเรามาส่งเขาเนาะแล้วก็ด้วยเมตตาจากหลวงพ่อเนี่ยได้พึ่งบารมีของหลวงพ่อเนี่ย
ครับผม
แล้วพวกเราก็ พยายามจะบอกส่งแผ่เมตตาให้ไม่ว่าเขาอาจจะไม่มีญาติอะไรอย่างนี้ครับไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเจ้าตัวเขารู้ว่าเขาไปแล้วเนี่ยเขาก็ไป
ครับผม
ตามธรรมชาติ
ครับผม
แล้วกันก็ไม่ต้องกังวลค่ะจริงๆแล้วถ้าใครเป็นเป็นญาติไม่รู้เขารู้เปล่าเนาะ
ครับ
ก็ไม่ต้องห่วงคือ ไป สงบไปดีแน่นอน
ครับ ครับผม ครับแล้วจากกรณีนี้พี่บีพอจะ ได้สืบค้นข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเคสที่เขาลำบากแบบนี้ได้บ้างไหมครับที่พอจะให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมได้ที่ชมอยู่ตอนนี้นะฮะ
จริงๆก็คือผมไม่อยากให้คิดมากไงไม่อยากให้คิดมากว่าแบบว่าเออมาเกิดจากโควิดแล้วเอ๊ะเดี๋ยวจะเกิดว่าไปดีไปไม่ดีรู้ตัวไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยอันนี้ต้องบอกว่าโอเคมันก็ก็จริงอยู่ว่ามันมีโอกาสที่จะไม่รู้ตัว
ครับผม อือฮึ ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็คือเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็เราไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาจะไปแล้วรู้ตัวไม่รู้ตัวเราก็มีแต่ว่ามอบเอ่อ
ครับ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลสร้างความปรารถนาดีแล้วก็บอกเขาว่าให้เขาไปไม่ยึดติดในขันธ์ทั้งห้าของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
เนาะ
แล้วท่านผู้ชมที่อยากจะช่วยเหลือแล้วครับกับโครงการนี้ที่หลวงพ่ออลงกตได้ดำริให้พวกเราได้มาช่วย
ครับ
มีช่องทางไหนอะไรกันบ้างหรือว่าอยากจะช่วยยังไงได้บ้างครับพี่บีครับคนละไม้คนละมือฮะ
ก็หลายช่องทางก็คือแล้วแต่ใครช่วยอะไรได้ก็ให้ก็ช่วยนะครับถ้าใคร บอกให้เราไปช่วยอย่างนี้ก็ก็ยินดี
ครับ
บอกบอกได้นะครับ
ครับ
อยากให้เราช่วยยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนก็ลองบอกกันมาดูเราเราก็ทำแต่ว่านี่ด้วยความที่เป็นโควิดนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็คือเราจะไปทำอะไรมากไม่ได้เนาะก็ได้ประมาณนี้แต่ไม่ต้องห่วงครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่ไม่ได้สำคัญที่พิธีกรรม
ครับผม
มันขึ้นอยู่กับใจเราเป็นหลักเนาะ
ครับผม
ช่วยกันส่งความปรารถนาดีนอกจากทางนี้แล้วเนี่ยถ้าใครคิดว่าเออช่วยทางอื่นได้อะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะกดดอกจันสี่เก้าสี่สามสามเงี้ยทำบุญกับหลวงพ่อได้ทุกช่องทาง
ครับ ครับ ครับ
ร่วมกันเป็นสะพานบุญ
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้องมีเรื่องของร่มสนามด้วย
ครับ
ครับตอนนี้พี่เขาก็
นี่จะเป็นหน้าที่ของพี่สัปเหร่อแล้วเดี๋ยวพอกระบวนการเผาใช้เวลานานนะครับ
กด ใช่ครับ ครับผม
บางทีสองชั่วโมงสามชั่วโมงเขาจะมาเช็คทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วเนี่ยพอเขาเผาเสร็จแล้วก็จะเหลือเป็นเป็นเถ้าเนาะ
ครับผม เข้าครับผม
ครับก็เดี๋ยวจะให้เขาส่งเถ้ากลับไปไว้ที่นาถะ
ครับผม
เอาไว้เป็นอนุสรณ์ให้ดู อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าถ้าใครเป็นญาติอะไรก็ต้องติดต่อมารับก็ยินดี
ครับผม ครับผม
อืม
ก็ยินดีเลยนะครับใครที่อยากจะให้พวกเราไปช่วยเหลือนะครับเป็นเคสฉุกเฉินก็จะมีโปสเตอร์แล้วก็มีเบอร์
ครับ
น้องๆทีมงานอยู่นะครับลองไปค้นดูมีอยู่
ครับ
นะสองเบอร์ด้วยกันนะมีน้องหนิงกับน้องใหม่
ครับ
ในการช่วยประสานงานแล้วก็อยากให้เราไปช่วยตรงไหนให้หลวงพ่อไปช่วยตรงไหนลำบากตรงไหนทั้งคนที่อยู่ด้วยคนที่ลำบากอยู่ตอนนี้เคสต่างๆ
อืม
ถ้าคิดว่าเราช่วยได้บอก
ครับส่งมาในเพจ
หรือว่า
Volunteer Thailand ก็ได้
ได้ครับผม
บอกได้บอกให้หมดทุกอย่าง
ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะช่วยประสานให้
ครับ
กับแต่ละช่องทางให้ได้ด่วนที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ครับเพราะ ครับขออภัยอาจจะพูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยไหว
ครับผมก็
ร้อนเนาะ
ใช่ครับเพราะช่วงนี้เลยเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติงานมัน
อืม
นานๆหลายชั่วโมงเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆอาจจะเป็นลมกันได้
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องถอดทิ้งละ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับวันนี้ก็ร่วมกัน ส่งพี่ๆทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
จากโควิดครั้งนี้นะครับร่วมกันแผ่เมตตาพร้อมกัน
ครับ
ขอบคุณพี่บีด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับครับ
โอเค ได้ครับผม
โอเคไปครับไป
เจอกันโอกาสหน้านะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถอดถอดถอด โอ้แป๊บเดียวเป็นซาวน่าละ